กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงดราม่าที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับ เป็นดราม่าที่ผมคิดว่าค่อนข้างแรงเหมือนกันแรงในที่นี้ก็คือว่า ผมเห็นคนในกลุ่ม วันพั้นแมนเขาบ่นกันค่อนข้างเยอะเนาะเกี่ยวกับ กิจกรรมที่เพิ่งมีการอัปเดตขึ้นมานั่นก็คือเจ้ากิจกรรมอัญเชิญพิเศษครับอัญเชิญโบลอสครับผม คือต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้โบลอสมันเคยมาอยู่แล้วนะรอบหนึ่ง ถ้าคนที่เล่นแรกๆก็น่าจะรู้นะส่วนตัวผมอะ ไม่ทันนะผมมาไม่ทันโบลอส เพราะว่าหลังจากที่ผมมา หลังจากที่โบลอสเข้าผมเพิ่งเล่นประมาณ2อาทิตย์มั้ง ตอนนั้นน่ะที่มันมาก็คือมาเป็นตั๋วดำ แบบ ที่สุ่ม180ใบแล้วได้ใช่ไหม รอบนี้มันก็เหมือนกันครับผมมาให้เราสุ่มที่180ใบแล้วมันก็จะการันตีให้เราเหมือนกัน เพียงแต่ว่ารอบนี้ มันมีสิ่งที่ทำให้คนที่เขาเล่นกันแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์เนาะนั่นก็คือว่าปกติอะ เวลาที่ มีตัวตั๋วดำเข้ามาให้เราสุ่มเนี่ย มันจะต้องมีตั๋วดำมาขายตรงนี้ครับ ทั้งหมด36ใบด้วยราคา220เพชรเนาะ แต่รอบนี้มันไม่มีตั๋วดำมาให้เราซื้อครับผมแต่มันไปมีตรงนี้ มันไปมีในแบบให้เราเติมเงินสดๆเข้าไปซื้อครับ ซึ่งผมลองกดดูแล้วต่อให้ทุกคนซื้อทุกแพ็คเลยนะต่อให้แบบซื้อเนี่ย 2,300 แล้วก็ 1,100 300 อะไรเงี้ยซื้อหมดทุกแพ็คตามที่เขากำหนดเลยอะ มันก็ไม่ถึง180ใบนะมันจะประมาณสัก130มั้งถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ130ใบ แล้วถ้าเกิดว่าคุณ ไม่พอใช่ไหมอยากจะได้เพิ่มอ่ะ ก็ต้องใช้เงินนี้ซื้อครับไอ้เงินแบงค์เนี่ย ซึ่งมันไม่คุ้มเลยอ่ะ22แบงค์เนี่ยได้1ตัว คิดดูดิแล้วขาดอีกตั้ง30กว่าแบงค์เอ้ย30กว่าตั๋วเนาะมันต้องใช้กี่แบงค์อะทีนี้คนเขาก็เลยบ่นกันครับว่า มันไม่แฟร์กับคนที่เขาเล่นฟรีหรือคนที่เขาพยายามดองตั๋วมาเนาะเพราะบางคนอาจจะดองมายังไม่ทันถึงเลยอ่ะอาจจะขาดอีกถ้าเกิดว่ามีมาขายอีก36ใบเขาอาจจะได้เลยแต่รอบนี้มันดันไม่มีไง แล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกเซ็งนิดนึงนะคือว่า ด้วยไทม์ไลน์ปกติเนาะ ตัวตั๋วดำมันจะมาต้นเดือน แล้วก็กลางเดือนจะต้องเป็นตัวสุ่มตั๋วแดง ผมก็ทำการดองเหมือนกันแต่ว่ารอบนี้ผม ไม่ได้ดองอะไรเยอะนะผมดองตั๋วแดงได้ประมาณ80ใบ แล้วก็เพชรอีก 14,000 เพราะว่าผมเอาไปทำไอ้นี่อยู่ผมกำลังเก็บชิ้นส่วนของโกลิบาสอยู่ ผมก็เลยต้องแบ่งเพชรส่วนหนึ่งเพื่อไปซื้อโกลิบาส แล้วตอนแรกอะตอนเมื่อวานอะที่มันประกาศว่าจะมีโบลอสเข้ามาให้สุ่มอะโอ้โหตอนแรกผมดีใจมากเลยนะเพราะว่าผมคิดว่าปกติแล้วมันต้องเป็นตั๋วแดงเนาะผมกำลังคิดเอ้ามันเอาตั๋วดำเข้ามาตั๋วแดงงี้ก็หวานนะดิ แต่ว่าพอ <laughs> ตอนเช้าอัปเดตปุ๊บ พลิกล็อกครับผมพลิกล็อกสนั่นเลยอะคือ เล่นมาเป็นตั๋วดำแถมไม่มีตั๋วดำให้เราซื้อ36ใบด้วย ถามว่าจริงๆแล้วผมอยากได้ไหมนะ ถ้าในมุมมองของผมนะความเก่งมันก็เก่งแหละแต่ อาจจะไม่ได้สุดอะไรมาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมอยากได้ก็คือว่า ผมอะติดตามดูอนิเมะไอ้เจ้าวันพันแมนเนี่ย แล้ว ไอ้โบลอสเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นน่าจะเป็นตัวเดียวนะที่ไซตามะต่อยหมัดเดียวแล้วไม่ตายอะ ถึงแม้มันอาจจะเป็นหมัดธรรมดานะไม่ใช่หมัดจริงจังอะคือผมก็อยากได้มาประดับทีมไว้เหมือนกันเนาะ แต่พอมันมาเป็นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกเซ็งๆนิดนึงอ่ะเพราะว่าถ้าคุณอยากได้จริงๆผมว่าหมดเยอะแค่ลำพังไอ้พวกนั้นเดี๋ยวเราลองคำนวณหน่อยดิ เนี่ย แค่ลำพังพวกนี้ก็น่าจะหมดเท่าไหร่แล้ววะ เอาเลื่อนเลย อันนี้ 2,300 ใช่ไหม อันนี้ก็อีกประมาณ 3,000 ผมขออนุญาตตีกลมๆก่อนนะจะได้ไม่ต้องคิดเศษ อันนี้ 3,000 ก็เป็น 5,000 ละ 5,000 ไอ้นี่อีก 1,000 6,000 6,000 ประมาณสัก 6,500 ตีกลมๆเนาะ 6,500 6,600 ถึง 7,000 เนี่ย คือ ต่อให้คุณซื้อพวกเนี้ย 7,000 อ่ะคุณยังไม่ได้เลยนะเว้ย คือคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้แต่คุณยังไม่ได้ตามการันตีที่เขาบอกเนาะเพราะว่าการันตีอ่ะเขาการันตีไว้ที่180ไงเหมือนเดิมเหมือนปกติ ที่เขาการันตีไว้180ใบแต่ว่า เฮ้ยรอบนี้การันตีปะวะ หรือว่ารอบนี้ไม่การันตีด้วยเนี่ยผมขออนุญาตดูหน่อยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเหมือนรอบนี้จะไม่การันตีนี่นา ใช่ไหมเนี่ย รูปร่างถาวรแบบนึง จริงด้วยครับ คือรอบนี้ไม่การันตี ใช่ไหมอ้าวอ๋ออยู่นี่ คือมันอยู่ตรงนี้ขอโทษทีผมพลาดไปผมดูผิดช่องไอ้นั่นช่องพิเศษ ก็เหมือนเดิมแหละมันการันตีที่180ใบแต่ยังว่าแหละต่อให้คุณเหมา หมดร้านตรงนั้นเนี่ย 7,000 อ่ะมันยังไม่ถึง180เลยอ่ะมันยังขาดอีกตั้งเยอะซึ่งคุณต้องไปเติมแบงค์อ่ะ แล้วแบงค์ ขออนุญาตนะ สมมุติว่า22แบงค์ใช่ไหมมันบอกว่า22แบงค์ได้1ตัว เมื่อกี้น่าจะขาดสักประมาณ40ใบใช่ไหม 40 ใบเหรอ คูณก่อนแป๊บนึงนะ คุณก็ต้องใช้ประมาณ 800 แบงค์ใช่ไหม โอ้โห เนี่ย 800 แบงค์อ่ะถ้าอย่างผมเนี่ย ผมยังไม่เคยเติมตรงนี้เนาะ ผมต้องเติมให้ได้ 2 เท่าใช่ไหม ก็โอ้โห อันนี้ก็ยังไม่พอเลยว่ะ เติม 1,700 ผมยังไม่พอเลย ผมยังต้องเติม 1,700 แล้วไปบวกกับอีก ประมาณเนี่ย ประมาณอีก 500 อ่ะ ซึ่ง รวมๆนะ เท่าไหร่วะนะ เกือบหมื่นเลยอ่ะ เพื่อโบลอสตัวเดียวอ่ะ เกือบหมื่น โอ้โห ผมว่ามันแพงเกินนะ นี่10,000คุณเอาไปซื้ออะไรได้หลายอย่างเลยนะ ซื้อ Nintendo มาเล่นยังได้เลย <laughs> หรือประกอบคอม กากๆ ก็ไม่กากหรอกจริงๆ เดี๋ยวนี้10,000ได้คอมสเปคดีแล้วด้วย แล้วพอมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยแผนการทำคลิปหลายๆอย่างผมมันก็เปลี่ยนไปอ่ะ เพราะอย่างที่บอกเนาะ ผมดองตั๋วแดงไว้แบบกะมาสุ่มเต็มที่ตอนนี้คันไม้คันมือมากเลย แต่ มันก็สุ่มไม่ได้อ่ะ แต่ว่าวันนี้ผมก็ <laughs> มีตั๋ว ดำอยู่ 9 ใบก็เอาเป็นว่ามาสุ่มเล่นๆแล้วกันเนาะ ลองดูว่า 9 ใบผมจะได้อะไรไหม ถือว่ากดเล่นๆแก้เซ็งไปก่อนเนาะ ปึ๊บ ประมวลผล ปาบ ตั๋วดำนี่ คุณคิดดู 1 ใบมันยังได้อย่างเงี้ย แล้ว ผมเคยเห็นเพื่อนผมบอกว่าอาจารย์เจเขาสุ่ม 220 ใบมั้ง ไม่ได้เลยมั้ง รอบที่แล้วตอน Silver Fang มานะ คือผมยังไม่ได้ดูคลิปแกอันนั้นนะ แต่เห็นเพื่อนบอกนะ ว่าเพื่อนว่าเขาสุ่มไปตั้ง 200 220 แม่งยังไม่มาเลย ถ้ามันไม่มีการันตีนี่คือแบบ ไม่น่าสุ่มเลยพวกเนี้ย ผมถึงรอไงครับ โอเคว่า มันอาจจะมีสิทธิ์ได้ก็จริงแต่ว่าผมขออย่างน้อยก็ขอให้มันมีการันตีสักตัวก็ยังดี เนี่ย เปิดแบบเนี้ย มาแต่ฟ้า นี่ยังไม่มี SR เลยนะเนี่ย ครั้งสุดท้ายครับ ปั๊ม โบลอสโดดมา เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่มี <laughs> โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม มาบ่นกันเล่นๆ เหมือนเดิมครับผม ก่อนจะจากไปฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ